สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
บ้านและสวนแฟร์
<laughs>
Midyear 2023
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แล้วนะครับ เขาก็มาเจอสิ่งที่เขาชอบแล้วนะครับ นั่นก็คือ
อะไรครับ
หนังสือใหม่ ตึงตึงตึง
น้ำล้วนอีกแล้ว
หนังสืออะไรครับอันนี้
อันนี้เขาจะรวมบ้านไม้ไว้ในเล่ม
อ๋อ โอเค อุ้ยเราชอบเนาะแนวนี้ ชอบบ้านไม้นะครับ
อุ้ยพี่เต้ดู
โอ้
ไม่ต้อง
นะครับว่า
National Geography เขามีนิทรรศการอะไรบ้างนะคะวันนี้
ครับผมไป
จำได้ไหมที่ตอนนั้นเขาเคยบอกว่าเราส่งประกวดกันไหมอ่ะ
ประกวดภาพ 10ภาพเรา ไปดูกัน
อันนี้แหละ มันจะเป็นเกี่ยวกับน้ำอ่ะ
ว้าว
สวยมากอ่ะ
เท่มากนะครับ ภาพนี้ก็เท่นะครับ เป็นไงบ้างครับ เท่ไหม ไหนกันแล้วครับเนี่ยที่
เท่ครับ เป็นโซน Art and Craft ค่ะ ขายของที่เป็น
โซน
handmade
อ๋อ โซน Art and Craft นะครับ ก็จะมีพวก
เสื้อปั๊ม
อ๋อ นี่เป็นเสื้อปั๊มนะครับ
ปั๊มแบบใบไม้
คนเยอะมากเลยนะครับ บริเวณงาน
เสื้อคู่ไหมครับ <laughs>